สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยในเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยครับทุกคนผมมาแล้วโอ้โหตอนนี้ครับเหมือนว่าดาร์วินนูนเยสแล้วก็โคดี้กักโปยังไม่พอครับลิเวอร์พูลให้ความสนใจครับร่วมวงล่าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนของนาโปลีครับ ตอนนี้ครับอยากได้โอซิมเฮนเหมือนกันสำหรับลิเวอร์พูลตอนนี้นะเราต้องบอกเลยครับว่าแข้งวัย 24 ปีอย่างโอซิมเฮนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับในฤดูกาลนี้ซัดไปแล้ว 18 ประตูและ 4 แอสซิสต์นะครับจากการลง 22 นัดทุกรายการให้กับนาโปลีเราต้องบอกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนคนนี้ครับยิงไปแล้ว 46 ลูกจาก 84 นัดที่ลงเล่นในสีเสื้อของนาโปลีนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2020 ครับซึ่งทำให้เขาเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายทีมทั่วยุโรปเลยนะเชื่อกันว่าแมนยูครับวางโอซิมเฮนเป็นเป้าหมายหลักเพื่อทดแทนการจากไปของคริสเตียโนโรนัลโดแถมเชลซีเองก็พร้อมจ่ายทุกราคาเพื่อดึงเขาเนี่ยมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับล่าสุดสื่ออย่างฟิชเคสครับบอกเลยว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ก็เป็นอีกทีมที่อยากจะได้โอซิมเฮนมาร่วมทีมเหมือนกันนะแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งทุบสถิติสโมสรคว้าตัวดาร์วินนูเยสเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับและดึงตัวโคดี้กาโปมาเพิ่มความอันตรายในตลาดหน้าหนาวนะแต่พวกเขาก็พร้อมพิจารณาเสริมแกร่งให้แนวรุกอีกครับจะหากว่าโรเบโตฟิมิโนตัดสินใจลาทีมตอนหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะ แต่ว่ายังไงก็ตามครับรายงานบอกว่าอาร์เซนอลนิวคาสเซิลปารีสแซงต์แชร์แมงรวมไปถึงเรอัลมาดริดครับก็จับตาสถานการณ์ของโอซิมเฮนอยู่เหมือนกันพร้อมที่เดรอเรนเตสครับก็ยังยืนยันว่าจะไม่ขายโอซิมเฮนออกไปจากทีมอย่างแน่นอนนะครับ ต้องมาตามกันหน่อยครับว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของวิกเตอร์โอซิมเฮนกับนาโปลีจะเป็นยังไงครับจะอยู่ต่อหรือว่าจะย้ายทีมครับตอนนี้แมนยูอยากจะได้ลิเวอร์พูลก็อยากจะได้เรอัลมาดริดก็อยากจะได้นะปารีสก็อยากจะได้อาร์เซนอลก็อยากจะเอาเหมือนกันครับโอ้โหข่าวหนาหูมากๆสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับลิเวอร์พูลขอร่วมแจมหน่อยแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับวิกเตอร์โอซิมเฮนที่ลิเวอร์พูลอยากได้ก็คอมเมนต์เข้ามาครับเดี๋ยวไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยครับพิซซ่านะฮะ
ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารกันนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับร้านพิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนลิกต้องบอกเลยนะครับว่าแป้งพิซซ่าร้านนี้นุ่มๆเน้นๆเต็มๆคำครับราคาเริ่มต้นที่79 บาทแค่นั้นเองครับมีให้เลือกหลากหลายหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแฮมชีสไส้กรอกหนังกรอบชีสทะลัก Hawaiian Mix Special และยังมีหน้าอื่นๆอีกหลายหน้าเลยนะครับมีทั้งไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ครับเลือกได้ 2 หน้ากินแบบจุใจกันไปเลยร้านมี 2 สาขานะครับสาขา 1 ที่รามคำแหง 60 ใกล้โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยครับสาขา 2 ครับที่ราชพัฒนา 26 นะครับที่ร้านมีตราฮาลาลด้วยครับรับรองความอร่อยสะอาดเติมความอบอุ่นแน่นอนนะทางร้านครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มหยุดทุกๆวันจันทร์ครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page พิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนเล็กครับหรือว่าโทรที่ 0858257820 หรืออีกเบอร์นะครับ 0832737142 ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับรับรองความอร่อยได้เลยครับ 100% เต็ม
โอ้โห เรามาตามข่าวข่าวของเจาเฟลิกซ์กับสิงห์บลูเชลซีกันหน่อยครับ เหมือนว่าลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าเชลซีตอนนี้มั่นใจว่าพวกเขาเองจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับเพื่อเซ็นสัญญาถาวรเจาเฟลิกซ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ค่าตัวหนอๆน่าจะ100ล้านยูโรนะครับเราต้องบอกว่าเจาฟิลิกคนนี้ครับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับสิงห์บลูเชลซีมากๆเลยแม้เพิ่งได้ลงเล่นไปแค่2เกมนะครับนับตั้งแต่ย้ายเมื่อช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาแล้วก็เขาเองยิงประตูแรกให้กับสิงห์บลูเชลซีได้แล้วในเกมที่เสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป1-1นะครับการย้ายมาที่เชลซีของเจาฟิลิกเนี่ยเป็นแบบยืมตัวโดยไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดครับแต่เชลซีเชื่อว่าเจาฟิลิกเนี่ยจะแฮปปี้ที่อยู่กับเชลซีต่อไปนะและนั่นจะทำให้เชลซีหวังตกลงกับตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับเพื่อทำการย้ายตัวของเจาฟิลิกเป็นแบบถาวรเลยนะหากว่าเจาฟิลิกครับตัดสินใจอยู่กับเชลซีเป็นการถาวรซึ่งตราหมีเองก็เปิดกว้างเนื่องจากนักเตะเนี่ยมีปัญหาครับไม่ลงรอยกับเดียโก้ซิเมโอนี่ครับและคาดว่าค่าตัวจะน้อยกว่า 120-130 ล้านยูโรนะสำหรับเจาฟิลิกนะครับ แถมไม่พอครับล่าสุดนักข่าวอย่างมาเตโอโมเรโตครับนักข่าวสายตรงของตราหมีเองก็เปิดเผยว่าข้อเสนอจำนวน100ล้านยูโรก็เพียงพอต่อการย้ายขาดของเจาฟิลิกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทางด้านของโมเรโตครับบอกว่าเสี่ยท็อดด์โบลี่เจ้าของทีมเชลซีอยากได้เจาฟิลิกเป็นส่วนสำคัญในโปรเจกต์ระยะยาวของสโมสรนะครับแถมบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างจอร์จเมนเดสเอเย่นของเจาฟิลิกกับจางเสี่ยท็อดด์โบลี่เองครับยอดเยี่ยมมากๆครับและเชื่อว่าการบรรลุข้อตกลงจะง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ต้องมาตามกันหน่อยครับเหมือนว่าตอนนี้ทางสิงห์บลูเชลซีอยากจะซื้อขาดเจาฟิลิกเลยในช่วงซัมเมอร์นี้ครับถ้านักเตะมีใจอยากอยู่สแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปถึงฟอร์มตอนนี้ครับจะกระเตื้องขึ้นมาแล้วแต่ก็ต้องมาตามดูว่าผลงานในระยะยาวของเจาฟิลิกกับสิงห์บลูเชลซีจะเป็นยังไงครับถ้าแฮปปี้ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในลอนดอนเนี่ยก็พร้อมที่จะซื้อขาดอยู่แล้วนะโอ้โหต้องตามเลยครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นแบบนี้ครับจัดไปวัยรุ่น